โอเคครับมาเจอกันเลยดีกว่า สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับแน่นอนครับสำหรับคนที่เทรด Forex มาแล้วก็ดูมาจนถึง EP 9 แล้วเนี่ยต้องมีแน่นอนคือ MT4 เนาะต้องมีแน่นอนคือ MT4 เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราอยากให้มีมาเพิ่มนะครับก็คือนี่เลยครับ นี่ Forex Factory นะครับ นะสำหรับ Forex Factory นะครับก็เอาไว้ดู ข่าวเนาะก็จะมีทั้งกล่องเหลืองนะครับกล่องส้มนะ แล้วก็มีรวมไปถึงกล่องแดงด้วยนี่กล่องแดง ผมจะพูดถึงความคิดเขาเรียกว่าอะไรนะความแรงของข่าวเนาะก็คือลำดับไล่มาเลยเหลืองนี่คือเบาสุดเป็นข่าวเบาๆนะฮะ กระทบกับกราฟนิดหน่อยเนาะสำหรับ กล่องสีเหลืองอันนี้ก็จะเป็นข่าวเบาๆกล่องส้มก็จะหนักมาหน่อยนะครับอาจจะแบบ ถ้าเปรียบเทียบเนาะกล่องเหลืองวิ่ง100 200เนี่ยกล่องส้มก็วิ่ง500-600นะฮะแต่ถ้าเป็นกล่องแดงเนี่ยข่าวแรงก็จะวิ่งไปเป็นพันเหมือนกันเนาะยิ่งทองเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ ข่าวบางข่าวอย่างข่าวประกาศเนี่ยเฟดเนี่ยหรือเป็นข่าว Non-Farm เนี่ยวิ่งทีเป็นหมื่นจุดนะครับนะถ้าเป็นทองนะฮะเพราะฉะนั้น นี่คือลำดับความสำคัญของข่าวถามว่าวิธีการดูเราจะดูได้อย่างไรบ้าง มันไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าครับว่าข่าวเนี่ยจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีอย่างเช่น ตัวเลขถ้าเป็นสีเขียวเห็นไหมก็จะเป็นข่าวดีนะครับ ตัวเลขสีเขียวนี่เป็นข่าวดีข่าวดีของ EUR พอเป็นข่าวดีของ EUR เนี่ยเกิดอะไรขึ้น ข่าวดีของ EUR เกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดอย่างนี้ครับมันทำให้ตารางค่าเงินของ EUR เนี่ย เป็นสีเขียวนั่นเองเข้าใจความหมายเนาะ นะ เข้าใจความหมายนะครับถ้าเกิดข่าว EUR เนี่ย นะเป็นสีเขียว ในตารางเมื่อกี้ก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวเนี่ยถ้าสมมุติมันแดงอยู่ ถ้าสมมุติเนี่ยตอนนี้เปิดมาเนี่ยมันแดงอยู่ถูกไหม แต่มีข่าวประกาศออกมาเป็นสีเขียวค่าเงินจากลบ28เนี่ย มันอาจจะลบน้อยลงพูดง่ายๆคือจะลบสัก10ลบสัก5คือมันเป็นข่าวดีของ E ไงเพราะฉะนั้น E ต้องกลับไปแข็ง นะแต่ตอนนี้ทำไม GBP แข็งสุดแสดงว่ามีข่าวดีนะของ GBP นะครับ นะ ก็เลยทำให้ GBP เนี่ยแข็งสุดส่วน AUD เนี่ยแสดงว่าเป็นข่าว AUD ที่เป็นข่าวไม่ดีพอเป็นข่าวไม่ดีเนี่ยมันเลยทำให้ค่าเงินเนี่ยอ่อนสุดในตารางนั่นเองนะครับสำหรับ AUD เนาะโอเคมาดูอันนี้ จะเห็นไหม นะอย่างอันนี้เมื่อตอน 4 โมงเย็นก็เป็นข่าวไม่ดีของ EUR ทำให้ EUR เนี่ยอ่อนนะฮะอ่อน นะประเด็นสำคัญคือมีผลกับไม่มีผลนะเนี่ยสำคัญสุดถ้าสมมุติเราเห็นตารางข่าวเนี่ย ว่ามันเป็นอย่างนี้สมมุติ EUR เป็นสีเขียว แต่ในกราฟกลับนิ่งเฉยสมมุติใน Forex Factory เนี่ย มันเป็นสีเขียวแต่ใน MT4 เนี่ย กลับนิ่งเฉยไม่ขยับแสดงว่ามันไม่มีผลเข้าใจไหมฮะแสดงว่าข่าวนี้มันไม่มีผล พอข่าวนี้มันไม่มีผลเนี่ยมันเลยทำให้กราฟ ใน MT4 ไม่ขยับนั่นเองทีนี้นะครับหลักๆของเนี่ยถ้าเราเปิดในคอม เราจะดูเขาเรียกว่าการคาดการณ์เดี๋ยวผมมาเปิดการคาดการณ์นี้ให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ เห็นไหมครับพอเราแตะเข้ามาที่ข่าวของมันเราจะเห็นนะครับเขาคาดการณ์ไว้นะครับ เขาคาดการณ์ไว้ว่า มันจะเป็นข่าวดีของ USD เห็นไหม เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เขาเรียกว่าคาดการณ์เฉยๆนะอันนี้คือคาดการณ์อันนี้คือก่อนหน้าผมจำไม่ได้ว่าไหนนะผมลืมแล้วเพราะผมไม่ค่อยดูไงบอกเลยว่าผมไม่ค่อยดูเลยเพราะว่า เราดูคาดการณ์ไปแล้วยังไงอ่ะ เราก็ไม่สามารถเดาทางมาได้อยู่ดีอย่าลืมว่าข่าวคือสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้เราจะสามารถมาแก้สถานการณ์ได้เมื่อข่าวมันไปแล้ว เข้าใจไหมข่าวมันวิ่งไปแล้วพอข่าวมันวิ่งไปแล้วเนี่ยเราจะมาแก้แล้ว ทีหลังเข้าใจไหมเราจะมาดักก่อนไม่ได้เช่นเปิดมาปุ๊บอุ้ย เดี๋ยว USD ข่าวบอกว่า เป็นข่าวไม่ดีเว้ย preview เนี่ย preview ให้ดูเนี่ย preview ให้ดูว่าความจริงมันต้อง4แต่ preview ว่า 0.2 แสดงว่าข่าวไม่ดีสิไม่ดีของ US พอไม่ดีของ US ปุ๊บ กลายเป็นคิดว่า EUR เนี่ยพอเป็นข่าวไม่ดีของ US EUR ต้องบินสินะสมมุติ ว่าคิดว่าเป็นไม่ดีปุ๊บใส่ buy เข้าไป EUR หรือใส่ buy ทองเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่า ผลออกมาจริงเนี่ยผลจริงๆของมันที่ออกมาเนี่ยกลายเป็น บวก5อย่างเงี้ย 0.5% อ่ะกลายเป็นคาดการณ์ไว้ 0.2 ต่ำกว่าตัวเลขจริงแต่พอตัวเลขออกมาเนี่ยกลายเป็น 0.5 สูงกว่าอันนี้อีก กลายเป็นคนที่เล่นบายอยู่ก็ซวยครับเพราะว่าทองมันเซลล์ไง เข้าใจความหมายไหม เพราะนั้นการคาดการณ์เนี่ยบอกเลยว่า ดูให้แค่ให้รู้ว่ามันคืออะไรดีกว่าแต่จะมา เอาจริงเอาแน่เอานอนกับมันอะไม่ได้พูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับต่อมานะมาดู Finviz นะกันบ้าง โอเคหลายคนบอกเอ๊ะมันเอาไว้ดูค่าเงินอย่างเดียวเหรอใช่ครับมันเอาไว้ดูค่าเงินอย่างเดียวว่าค่าเงินไหนอยู่หน้าตารางค่าเงินไหนอยู่ท้ายตาราง บางคนนะครับจะใช้เทคนิคการเทรดกับข่าว หรือเทคนิคการเทรดกับ Finviz อย่างนี้ครับ คือเทรดคู่เงินหน้ากับท้าย สมมุติจับกันคู่เงินเอา GBP กับ AUD มาจับกัน เปิดเลย AUD A มันไม่มี AG นะมันมีแต่ GA นะเปิด GA นะครับ นี่ครับ GBP AUD นะครับเปิดกราฟเลยไม่ใช่การซื้อขายกราฟโอเคเห็นไหมสังเกตอะไรไหมครับเปิด H1 ให้ดูก็ได้ สังเกตอะไรไหมครับ G A บินอย่างเดียวเลย G อยู่ข้างหน้า A อยู่ข้างหลังอย่าลืมว่า G อยู่ข้างหน้า A อยู่ข้างหลัง GBP แข็งกว่า AUD อยู่ 56% ถามว่า 56% มันยังไงอ่ะก็ AUD มันลบ40ไอ้นี่มันบวก16บวกลบกันก็ 56% ถูกไหม GBP แข็งกว่า AUD อยู่ 56% เลยอ่ะ มันเลยทำให้ คู่เนี้ย นะเดี๋ยวเปิด เปิดให้คล้ายมันเลยทำให้คู่เนี้ย GBP AUD เนี่ย G มันเลยบินไงเข้าใจความหมายไหมครับเพราะ A มันอ่อนคู่ไหน เปรียบเทียบกันอย่างนี้ คู่ไหนแข็ง อยู่ข้างหน้าก็จะ buy คู่ไหนแข็งอยู่ข้างหลังก็จะ sell ในขณะนี้เนี่ย GBP มันแข็งกว่าถูกไหม GBP มันแข็งกว่าเพราะฉะนั้น คู่ที่แข็งกว่าอยู่ข้างหน้า นะครับคู่ที่แข็งกว่าอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้น กราฟมันเลยต้องบิน เข้าใจลงไหมคู่ไหนแข็งกว่าอยู่ข้างหน้า มันก็เลยต้องบินคู่ไหนแข็งกว่าอยู่ข้างหลังมันถึงจะ sell ทีนี้เรามาดูกันว่า สมมุติคู่ที่มี GBP อยู่ข้างหลังมั่งเดี๋ยวผมหาก่อนนะอย่าง EG นี่ชัดเจนไหมครับ EG นะครับ GBP แข็งไหมแข็ง EUR อ่อนไหมมาเปิดอันนี้ EUR ก็อ่อนใช่ไหม EUR อ่อนกว่า G ตอนนี้เห็นไหม GBP EUR อ่อนกว่าเห็นไหม GBP แข็งกว่า EUR อ่อนกว่าต่างกันอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์14กับ28เป็น42 42% นะครับคู่เมื่อกี้นี้คือคู่ EG G แข็งกว่าคู่แข็งกว่าอยู่ข้างหลังมันก็เลย sell นะครับคู่แข็งกว่าอยู่ข้างหลังมันก็เลย sell ถ้าคู่แข็งกว่าอยู่ข้างหน้าจะ buy คู่แข็งกว่าอยู่ข้างหลังจะ sell นี่คือวิธีการเทรด บนแพลตฟอร์มเรียกว่า Finviz นะครับคือเปรียบเทียบกันเลยเปิดมาปุ๊บเฮ้ยคู่แข็งอยู่หน้าคือคู่นี้ว่ะคู่อ่อนอยู่ข้างหลังคือคู่นี้ว่ะ งั้นหาคู่นั้นเลยหาคู่นั้นเลยเจอละ GA และเล่น buy เพราะอะไรเพราะ G แข็งกว่า A เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำขึ้นอีกแล้วแรงด้วย นะแรงมากเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับพุ่งปี๊ดเลยเห็นไหมแท่ง5 นาทีเนี่ย นะแท่ง M1 โอ้โหแรงมากเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ M1 ขึ้นอย่างเดียวเลยครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าคู่แข็งกว่าอยู่ข้างหน้านะครับคู่อ่อนกว่าอยู่ข้างหลังนั่นเองนู่นเมื่อกี้40ตอนนี้ลบ43ต่างกันเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ต่างกัน59แล้วโอ้จาก56ขึ้นมา 3% แล้วดูดิครับยังขึ้นเรื่อยๆครับยังขึ้นต่อเรื่อยๆนะฮะยังขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับอันนี้คู่ อะไรเดี๋ยว refresh นะ GA นะครับ ยังแข็งกว่าอยู่เรื่อยๆอันนี้เปรียบเทียบกราฟจริงให้ดูเลยนะครับกราฟจริงให้ดูเลยเพราะฉะนั้นเชื่อถือได้นะครับว่ากราฟมันวิ่งเนี่ยไม่ใช่กราฟ demo แน่นอนกราฟที่วิ่งคือกราฟจริงมันอิงตาม Finviz นั่นเองนะครับถ้า demo เนี่ยเรามาดู Finviz บ่ได้เด้อบอกก่อนนะเอา Finviz เนี่ยมาดูกับ demo ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูกับกราฟจริงเป็นหลัก แต่ทีนี้คำถามต่อมาครับ เอา Finviz มาดูเนี่ย Finviz มันไม่ใช่ว่าจะแข็งอย่างนี้ทั้งวัน แล้วก็ไม่ได้จะอ่อนอย่างนี้ทั้งวัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยเราต้องดูตลอดเวลา เช่น เฮ้ย เมื่อกี้ 16%นี่ว่า ตอนนี้เหลือ 15%ละ เฮ้ย มันเริ่มอ่อนลงละ AUD เฮ้ย เมื่อกี้ลบ43นี่ ตอนนี้ลบ44แสดงว่ามันเริ่มอ่อนลงอีกแล้ว อันนี้มันไม่แข็งขึ้น แต่นี้มันก็ไม่ได้แข็งขึ้นก็อ่อนลงเหมือนกัน เราต้องเปรียบเทียบตลอดเวลานะครับ เผลอๆเนี่ย อยู่ดีมีข่าวจาก Forex Factory อย่างนี้ดีกว่า อยู่ดีมีข่าวจาก Forex Factory เป็นข่าว GBP เนี่ยกล่องเหลืองทั้งกล่องทั้งหมดเลยเนี่ย สมมุติวันศุกร์เป็นข่าว GBP หมดเลย 5 กล่อง ปรากฏว่าข่าวไอ้พวก GBP เมื่อกี้เนี่ย มันทำให้เว้ย มันทำให้ Finviz ตรงนี้เนี่ยจากแข็งกลายเป็นอ่อนเลย สมมุติอ่อนละทวยเลย ข่าวก็มีผลนะ เมื่อกี้ลบเท่าไหร่เมื่อกี้บวก15 นี่ 13 แล้วเห็นไหมนะครับ เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นพอมันเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นกับกราฟครับ กราฟก็จะมีการทุบ มีการสวิงไม่ไปต่ออย่างเงี้ย คือคุณต้องดูแบบตลอดเวลานะครับ เอา Finviz มาเปรียบเทียบกับกราฟนะครับ แบบ real และก็ที่สำคัญคือเราอย่าไปยึดติดกับมันมาก เพราะค่าเงินเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับ นี่คือการเทรดบนแพลตฟอร์มเขาเรียกว่า Finviz และ MT4 ให้มันผนวกกันนะครับ ประมาณนั้นนี่ฮะ โอเคนะครับ ให้รู้ไว้ ให้รู้ไว้ นี่คือการเทรดบนแพลตฟอร์ม Finviz เนาะ มันมีวิธีดูอย่างนี้นี่เองนะ บางคนก็จะได้ถึงบางอ้อกันสักทีนะครับ ไม่ต้องมาถามว่าFinviz มันดูยังไงเนาะ โอเคนะครับ ตกใจเลยเมื่อกี้ เปิดสลับกล้องมาเห็นคางนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากที่ทุกท่านเนี่ยดูมาถึง EP 9 แล้วก็ความจริงก็พร้อมที่จะเทรดแบบจริงๆจังๆได้แล้วล่ะนะครับ พร้อมที่จะเทรดจริงๆจังๆได้ละ อยู่อย่างเดียวเลยคือต้นทุนนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราจะไปเอาเงินนะครับใน Forex เนี่ย ก็คือการที่เราต้องเอาเงินของเราเนี่ยไปต่อเป็นเงิน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แลกมาด้วยแรง มันแลกมาด้วยตังค์ การจะเล่นมันเลยต้องมีตังค์นะครับ ต้นทุนเนี่ยที่เริ่มต้นจริงๆเลยคือ 3,000 บาทนะครับ ก็คือ 100 เหรียญของอเมริกานั่นเอง พอเราเทรดด้วยค่าเงิน US เนาะสำหรับโบรกเกอร์นะครับ ก็มีหลายโบรกเกอร์สำหรับโบรกเกอร์ที่ผมเทรดเนี่ยก็จะเป็นโบรกแกลงแคปิตอลนั่นก็คือเราฝาก 100 เหรียญได้เพิ่มอีก 100 เหรียญเป็น 200 เหรียญสำหรับเทรดนะครับ ไม่มีเงื่อนไขในการถอน ก็แค่ถอนกำไรกับทุนแยกกันไม่เทรดด้วย EA แล้วก็เล่นไม่ overtrade แค่นั้นนะฮะก็พอแล้ว นี่คือหลักๆเลยของ Grand Capital นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าที่เป็น EP ที่ 10 ไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนนะสำหรับ EP 9 เกี่ยวกับข่าว รู้กันไปแล้วในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเคสวัสดีครับ